Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช คุมเข้มเดินรณรงค์เคาะประตูบ้านป้องกันไฟป่า ตามแผนมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 หมอกควัน และไฟป่าของรัฐบาล นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เปิดเผยว่าในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี เป็นช่วงฤดูกาลของการเกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตลอดจนบางพื้นที่ของภาคกลาง ในปีนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้กำหนดมาตรการในการป้องกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าไว้อย่างรัดกุม อีกทั้งรัฐบาลโดยนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายนโยบายด้านป้องกันไฟป่า 1. จัดการเชื้อเพลิงก่อนถึงฤดูไฟป่า 2. ตรึงพื้นที่กำหนดจุดเฝ้าระวัง 3. จัดตั้งวอร์รูมระดับพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 4. เตรียมพร้อมกำลังพลเพื่อดับไฟป่า 5. เฝ้าระวังควบคุมพื้นที่ตลอดห้วงฤดูไฟป่า 6. จัดระเบียบการเผาพื้นที่เกษตรกรรมในเขตป่า 7. กำหนดแผนการบริหารจัดการเมื่อเกิดเหตุการณ์ 8. ควบคุมการเก็บหาของป่าและใช้ประโยชน์ 9. รณรงค์ประชาสัมพันธ์เคาะประตูบ้าน โดยเฉพาะนโยบายการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เคาะประตูบ้าน เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจแนวทางในการป้องกันไฟป่าให้กับพี่น้องประชาชน
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์